สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำเอาบทความของคุณเปลวสีเงิน ประจำวันจันทร์ที่ สาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มานำเสนอครับ ต้องสู้โรคแบบช้างศึก ช้างศึกเป็นนิมิตหมายความสุขทั่วหน้าที่จะเกิดกับประเทศและคนไทยทุกคน นับแต่วันเปิดพุทธศักราชใหม่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไป นอกจากสุขทั่วหน้าแล้ว ตำแหน่งแชมป์อาเซียนครั้งที่ หก ยังบอกถึงสิ่งไหนที่คนไทย ประเทศไทยตั้งหวัง สิ่งนั้นประสบชัย สำเร็จ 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 มาดามแป้งตัวเล็กแต่ใจใหญ่ เหมาเรือบินทั้งลำขนนักเตะไทยพร้อมถ้วยแชมป์อาเซียนซูซูกิคัพ สองพันยี่สิบ กลับมาฝากคนไทยเป็นของขวัญปีใหม่เรียบร้อยแต่บ่ายเมื่อวันที่ สอง มกราคม ก่อนไปแข่งที่สิงคโปร์ ไปแบบแฟนชาวไทยสิ้นหวัง เพราะทุกอย่างในคำว่าทีมช้างศึกมันเละไปหมดในความเป็นทีมชาติไทย มาดามแป้งขาวโอโม่เข้ามาในความดำมืดของทีมช้างศึกในฐานะผู้จัดการทีมอาสา โค้ชยังไม่มีช้างศึกก็อยู่คนละโขลงสองโขลง ยังไม่ได้คัดมารวมเป็นโขลงเดียวกัน ขณะที่เวียดนามทีมดาวทอง แชมป์ซูซูกิคัพ สองปีซ้อน คึกจนคับอุษาคเนย์กับตำแหน่งเจ้าอาเซียน ขยับแข้งรออยู่แรมปีแล้ว แต่ช้างศึกร้างแชมป์มา สี่ ปี ทั้งเป็น สี่ ปีที่ทีมไทยไม่เคยชนะทีมเวียดนามได้เลย ไทยน่ะ อย่าไปพูดเรื่องแชมป์ เอาแค่หาโค้ชมาทำทีมและทีมช้างศึกไปสัปยุทธ์ในศึกซูซูกิ สองพันยี่สิบ ให้ได้ก่อน ก็ถือว่าขายผ้าเอาหน้ารอดได้แล้ว แต่แม่แป้งเธอไม่ได้เพียงทำได้ แต่เธอสร้างเซอร์ไพรส์ทางปาฏิหาริย์ไปคว้าเอามาโน่โพลกิ้ง โค้ชผู้ไม่เคยรู้จักถ้วยแชมป์มาเลยในชีวิต มาเป็นโค้ชด้วยสัญญา สี่ เดือน ตรงนี้แฟนบอลไม่ค่อยเชื่อแป้ง แต่มาดามแป้งเชื่อสายตาคมชัด และการมองขาดของเธอว่างานนี้ต้องมาโน่โพลกิ้งเท่านั้น ถึงเวลาน้อยแต่รู้จักและเข้าใจที่จะหลอมศักยภาพนักเตะไทยทุกตัวมากที่สุด แล้วก็เป็นเช่นนั้น มาโน่นักเตะบราซิล ผู้มาเป็นโค้ชอยู่ในไทยเป็น สิบ ปี ใช้เวลาสัปดาห์เดียว หลอมช้างศึกแต่ละเชือกเป็นทีมช้างศึกเทวดา ตอนนี้แฟนบอลเชื่อแป้งแล้ว ไม่เพียงคนไทยเพื่อนประเทศในอาเซียนต่างทึ่งและยกนิ้วให้มาดามแป้ง เธอไม่ใช่ช้างเท้าหลัง ในความสำเร็จในฐานะผู้จัดการทีม นำแชมป์ซูซูกิคัพ สองพันยี่สิบ กลับมานำความเป็นเจ้าอาเซียนกลับมา นำคำว่าไทยดับอหังการดาวทองให้อาเซียนซีสปาก มาดามแป้ง เธอคือช้างเท้าหน้าของความเป็นทีมชาติไทย ส่วนมาโน่โพลกิ้งคือคำตอบของความจริงที่พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าไม่ว่าคนไทยหรือคนต่างชาติเมื่อสอบผ่านความเป็นโค้ชแล้วเก่งพอๆกันทุกคน ฉะนั้นการจ้างใครสักคนมาเป็นเฮดโค้ชนั้น สมาคมฟุตบอลไทยอย่ามองข้ามหัวโค้ชไทย ชะเง้อหาแต่โค้ชต่างชาติตะพึด จากกรณีมาโน่สอนให้รู้ว่า จะโค้ชต่างชาติหรือโค้ชไทย วิทยายุทธในความเป็นโค้ชมีเหมือนเหมือนกัน แต่ที่ไม่เหมือนบางคนไม่มีบางคนมี นั่นคือหัวใจที่จะเข้าถึงหัวใจนักเตะและการเรียนรู้ขนบธรรมเนียมประเพณีของแต่ละชาติ ซึ่งนั่นเป็นฐานความรู้สึกนึกคิดที่นำไปสู่การตอบสนองของนักเตะและแฟนบอลในชาตินั้นๆ ฉะนั้นไม่แปลกเลยที่มาโน่ใช้เวลาเตรียมทีมแค่สัปดาห์เดียวก่อนแข่งก็พบความสำเร็จ เพราะในข้อเท็จจริงมาโน่คลุกอยู่กับนักเตะไทยแทบทุกคนในฐานะโค้ชตามสโมสรต่างๆก่อนเป็นสิบปี นั่นคือนักเตะแต่ละคนใครเป็นยังไงเก่งด้านไหนอยู่ในหัวมาโน่แล้ว ไม่แค่นั้นมาโน่เรียนรู้ลักษณะนิสัยใจคอคนไทยเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมทำร่วมกับคนไทยแบบไทยๆจึงเป็นอย่างที่เห็น มาโน่และนักเตะทั้ง ยี่สิบเก้า คนที่ไปกระชากความเป็นเจ้าอาเซียนกลับมาโค้ชนักเตะเรียกว่าหลอมเป็นหนึ่งเดียวทั้งความรู้สึกนึกคิดภายใต้วัฒนธรรมไทยเดียวกัน เห็นสีหน้าแววตามาโน่ตอนรับเหรียญรับถ้วยไหมล่ะ เขาดีใจบริสุทธิ์เหมือนเขาคือคนไทยคนหนึ่ง ตรงนี้คือบทสรุปในการเลือกเฮดโค้ช อย่าไปสนโปรไฟล์และคำว่าโค้ชต่างชาติเป็นหลักเลย ควรสนว่าคนที่จะมาเป็นโค้ชนั้นเข้าใจรู้จักวัฒนธรรมทางจิตใจคนไทยดีขนาดไหน โค้ชที่รู้แต่วิชาโค้ชแต่ไม่รู้วิชาเข้าถึงจิตใจคน ยากจะนำทีมไปสู่ชัยชนะ เพราะไม่ได้ใจนักเตะ เมื่อไม่ได้ใจก็ยากร่วมหัวจมท้ายด้วยกัน อย่างโค้ชนิชิโนะยอมรับว่าเก่งโปรไฟล์เยี่ยม แต่เหมือนโค้ชสอนออนไลน์ นัดเวลาเปิดคอมเรียน หมดเวลาก็เลิกบ้านใครบ้านมัน แบบนี้สิบชาติมีแต่ชวดไม่มีแชมป์ พูดถึงฝีมือมีด้วยกันทุกคน แต่ที่ไม่มีทุกคนคือจังหวะโอกาสอย่างมาโน่ ทั้งการเป็นนักเตะเป็นโค้ชไม่เคยรู้จักคำว่าแชมป์ นั่นไม่ได้หมายความว่าไม่เก่งไม่มีฝีมือ แต่เมื่อโอกาสมาจังหวะถึงทุกอย่างมันก็ลงล็อกลงตัวเหมือนจับวาง ทีมชาติเคว้งคว้างเหมือนเรือไม่มีหางเสือ มาดามแป้ง ผู้มีศิลปะทางการบริหารและการครองใจคนเข้ามาเป็นหางเสือ มาโน่โพลกิ้ง ผิดหวังจากการไปคุมทีมที่เวียดนามกลับมา พร้อมโชคชะตาฟ้าเปิด แล้วทุกอย่างก็มาบรรจบกัน สโมสรเจ้าสังกัดตัวนักเตะต่างๆ หยุดไทยลีกชั่วคราว ปล่อยตัวนักเตะมารวมทีมช้างศึก แล้วสามเยี่ยม นักเตะช้างศึกเยี่ยม มาดามแป้งผู้จัดการเยี่ยม มาโน่โพลกิ้งโค้ชเยี่ยม ก็นำความเป็นเจ้าอาเซียนกลับคืนมา ดับดาวทอง เข้าชิงกับอินโด ชนะประตูรวม หกสอง ครองแชมป์ซูซูกิคัพ สองพันยี่สิบ ประเดิมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาโน่โพลกิ้งจะได้รับการว่าจ้างเป็นเฮดโค้ชทีมชาติไทยหรือไม่ ต้องไปถามพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วง นายกสมาคมฟุตบอลไทย เอาที่แน่ๆ ก่อนถึงชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสอง รุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี ที่อุซเบกิสถาน ระหว่าง หนึ่งถึงสิบเก้า มิถุนายน หกห้า แต่ระหว่าง สิบสี่ ถึง ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ หกห้า สหพันธ์ฟุตบอลอาเซียน หรือ เอ เอฟ เอฟ จัดแข่งฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน รุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี หรือ ยู ยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสอง ที่กัมพูชา ประหลอดแตกอีกแน่ เพราะจับฉลากแบ่งกลุ่มออกมาแล้ว เหมือนฟ้าสร้างสรรค์ กลุ่ม ซี มีสามชาติที่แข่งกัน คือไทย เวียดนาม สิงคโปร์ จะร้อนแรงเกินขีดล้างตาไปถึงระดับทะลวงลูกตากันเลยทีเดียว ระหว่างไทยกับเวียดนาม ที่ไทยดับอหังการดาวทอง ฝังแค้นไว้ สองศูนย์ เลือดยังสดๆ มาดามแป้ง มาโน่โพลกิ้ง ต้องนำทีมชาติไทยออกศึกอีก เดิมพันศักดิ์ศรีหนนี้เพิ่มเป็นสองเท่า จะแน่แช่แป้งหรือไม่นั้น แต่ยังไงยังไงก็เชื่อแป้งไว้ก่อนละกัน นี่ผมก็มัวเมากับบอลข้ามปี จนลืมไปว่า สิบหก มกราจะมีการเลือกตั้งซ่อมที่ชุมพรเขตหนึ่ง แทนสสลูกหมี ชุมพลจุลไสยกับสงขลาเขตหก แทนสสถาวรเสนเนียม และ สามสิบ มกราเลือกตั้งเขตเก้า กทม หลักสี่จตุจักร แทนนายศิระเจนจาคะ ที่พ้นสภาพสสตามคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญเรื่องคุณสมบัติต้องห้าม บอกให้รู้ไว้ยังไม่คุยวันนี้ แต่ที่อยากคุยคือเรื่องโอไมครอน นี่ก็ปีใหม่แล้ว ผมว่าเราจะยอมจำนนอยู่กับความกลัวโรคระบาดสายพันธุ์ต่างๆ ที่เปลี่ยนหน้ากันเข้ามาไม่สิ้นสุดอยู่อย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆ จะไม่ได้แล้ว ต้องตั้งทัศนคติใหม่ ดำเนินธุรกิจชีวิตการงาน การค้า ธุรกิจอุตสาหกรรม ไปตามวิถี New Normal ใช้ความไม่ประมาทมีสติที่สังคมไทย แปดสิบ ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีอยู่แล้ว แทนความกลัวที่ไม่มีวันสิ้นสุด แล้วทุกชีวิตดำเนินไปจะดีกว่า รอให้โรคมันจบ มันไม่จบหรอก เศรษฐกิจชีวิตปากท้องชาวบ้านนั่นแหละจะจบก่อน เศรษฐกิจไทยอยู่ด้วยการส่งออกกับการท่องเที่ยว รายได้ส่งออกส่วนใหญ่จะกักเก็บอยู่บนระดับบน ส่วนการท่องเที่ยวจะเหมือนรถน้ำรายทาง ไปถึงไหนก็ได้ถึงที่นั่นทุกระดับ แต่นักท่องเที่ยวหลักของไทยคือจีน ก็แน่นอนว่าปีนี้ทั้งปี ยังไงยังไง จีนก็ไม่ปล่อยให้นักท่องเที่ยวออกมา ฉะนั้นอย่าหวังเม็ดเงินจากนักท่องเที่ยวรายหลักจากจีน ดังนั้นเราหวังรายได้ท่องเที่ยวจากนอกประเทศยังไม่ได้ จีนปิดประเทศอีกสักปีสองปีเขาก็ไม่เดือดร้อน เพราะแรงซื้อคนเขาเองเพียงพอหนุนรอบเศรษฐกิจได้ ทางแก้เฉพาะทางแรกของไทย คือเลิกกลัวแล้วเปิดให้ภาคธุรกิจการค้า และการทำมาหากินดำเนินไปตามปกติ ภาครัฐต้องปล่อยเงินสู่ภาคประชาชน ให้เกิดการใช้จ่ายที่หมุนเวียน สร้างกำลังซื้อภาคประชาชน ฉุดรอบเศรษฐกิจ รัฐบาลรู้ดีอยู่แล้วว่าควรใช้วิธีไหน ยืมมือประชาชนสร้างสภาพคล่อง จากระดับฐานกลางล่างขึ้นไป ผมไม่รู้หรอก รู้เพียงว่าถ้ารัฐบาลเปลี่ยนความกลัวชาวบ้านให้เป็นความหวัง เปิดบ้านเปิดเมืองให้ทำมาหากินสู่โหมดปกติ นั่นแหละคือ การบริหารในบริหารภาวะเข้าถ้ำหาแสง คนปลายซอย Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆของคุณเปลวสีเงินมานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับ